ผู้บรรยายเวียดนามและสื่อเวียดนามรวมถึงแฟนๆเวียดนามเฮลั่นสองเซตที่คว้ามาได้แต่ไม่สามารถเก็บเซตจนสามารถทำให้อินโดนีเซียคว้ามาได้ในการชนะสามต่อสองเซตคอมเมนต์เวียดนามดุเดือดและทำให้แฟนๆชาวไทยถึงกับพูดในบริบทที่ว่าโลกสงบสุขนั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุผลใดผู้บรรยายไม่พอใจอะไรกับเกมในการแข่งขันที่เวียดนามแพ้อินโดนีเซียอีกแล้วและต้องมาเจอในเกมในการแข่งขันนัดสุดท้ายก็คือการเจอฟิลิปปินส์ทำไมเวียดนามจึงบอกว่าให้ไทยทุบฟิลิปปินส์ให้ได้และต้อง เป็นการชี้วัดว่าเวียดนามจะต้องชนะฟิลิปปินส์นัดสุดท้ายเพื่อจะไม่ตกชั้นมิฉะนั้นแล้วจะกลายเป็นว่าเขมรจะมาแย่งในแสงที่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง โกคิสโอ ด้วยในเรื่องของข่าววอลเลย์บอลส่งผลโดยตรงต่อเกมในการแข่งขันเนื่องจากเวียดนามมีโอกาสคว้าชัยชนะได้สองเซตถ้าปิดเซตที่สี่เนี่ยก็จบไปเลยและเวียดนามมีสิทธิ์ลุ้นเป็นอย่างมากที่จะไม่ต้องตกชั้นในซีวีลีกเหลือเพียงแค่ฟิลิปปินส์กลับกลายเป็นว่าเวียดนามแพ้ทั้งไทยและแพ้ทั้งอินโดนีเซียถูกพูดถึงจากคอมเมนต์เวียดนามอย่างดุเดือดโดยเฉพาะทางผู้บรรยายมีการเปิดเผยเอาไว้แบบนี้นะครับ และต้องขออภัยสำหรับเสียงที่ดังมากๆจากทาง background ของแอดนะครับเนื่องจากฝนตกหนักมากโดยทางโค้ชตันดรินเตรียนถือว่าเป็นการคุมทีมชายของเวียดนามกับเกมในการแข่งขันเพื่อมองหาชนะให้จงได้เลยจากการแข่งขันในซีวีลีกสองพันยี่สิบสี่ในสนามแรกในฝั่งของฟิลิปปินส์เวียดนามพ่ายแพ้รวดรอบนี้เวียดนามพ่ายแพ้ทั้งไทยและอินโดนีเซียเหลือเพียงแค่การเจอฟิลิปปินส์ดังนั้นเนี่ยพระวุญยายเนี่ยมีการพูดว่าทีมเวียดนามมีโอกาสได้หลากหลายครั้งแต่ทำไม่ได้เวียดนามพ่ายแพ้อินโดนีเซียไปก่อน ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ทีมเวียดนามเนี่ยพ่ายแพ้ตั้งแต่เซตแรกเลยเกมรุกของเวียดนามดูเหมือนจะดีแต่กลับย่ำแย่เกมในการแข่งขันเองนักกีฬาในฝั่งของเวียดนามอย่างฟาฮานฮาริมยังโคโชว์ฟอร์มผลงานได้อย่างน่าประทับใจทำให้อินโดนีเซียเนี่ยอยู่เหนือกว่าทางเวียดนามและการต่อสู้ที่อย่างดุเดือดและสร้างความลำบากใจให้กับทางเวียดนามไปอย่างมากแต่จากนั้นเองเนี่ยในเซตที่สองและเซตที่สามเนี่ยเวียดนามมีโอกาสคว้าชัยชนะได้ถึงสองเซตทำให้คอมเมนต์เวียดนามสื่อเวียดนามถึงกับเฮลั่นผู้บรรยายมีการเฮลั่นว่าเป็นการคว้าสองเซตที่มีคุณค่าแต่กลายเป็นว่าเซตที่สี่เซตที่ห้ากลับทำไม่ได้ ในเซตที่สองและเซตที่สามเองถือได้ว่าคอมเมนต์เวียดนามดุเดือดไปอย่างมากเพราะว่ามีการพูดว่าต้องชนะทางนักกีฬาจากทางอินโดนีเซียได้แน่ๆประสิทธิภาพในเกมรับของเวียดนามดีไปอย่างมากเกมรุกโดยเฉพาะเกมตัวหัวเสาถือได้ว่ารุกเกมได้ดีและก็มีการพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโค้ชทานตินเทียนเองเสริมมาว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นโดยไม่ประมาททีมคู่ต่อสู้คือทีมอินโดนีเซียการชนะได้ของเวียดนามคือ สามสิบต่อยี่สิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ในเซตที่สองและเซตที่สามเป็นคว้าชนะแบบเฉียบคมทำให้ช่องว่างเกมในการแข่งขันรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยเกมรับก็ดีสามารถสามารถในการพลิกสถานการณ์ในการโต้ตอบกลับในฝั่งของอินโดนีเซียได้ดีทางเวียดนามมีการชื่นชมนักกีฬาอย่างต่อเนื่องแต่เวียดนามดีใจเพียงได้แค่แป๊บเดียวเข้าสู่เซตที่สี่เซตที่ห้าเองเนี่ยอินโดนีเซียสามารถชนะได้โดยเฉพาะเซตที่สี่เนี่ยชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ สิบห้าต่อสิบสาม โดยเฉพาะการดิวจนถึงนาทีสุดท้าย แต้มจากเกมในการแข่งขันเองทำไมมีการพูดถึงในฝั่งของไทย เพราะว่าเวียดนามแพ้รวดแบบกินไข่ กินไข่ที่ว่าก็คือในสนามแรกที่ฝั่งของฟิลิปปินส์ยังไม่เคยชนะใครเลย และล่าสุดในสองนัดเจอทั้งไทยและเจอทั้งอินโดนีเซียก็ยังไม่แพ้ใครอีกยังเก็บแต้มไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าเกมในการแข่งขันการแพ้คือการกินไข่นั่นเอง จริงๆจะเรียกในนัยยะที่ว่ากินไข่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวียดนามเนี่ยเล่นสูสีในสนามแรกในฝั่งของฟิลิปปินส์เนี่ยได้เพียงแค่หนึ่งแต้ม รอบนี้ก็ได้อีกหนึ่งแต้ม แต่ว่าเป็นหนึ่งแต้มที่ไม่สามารถเป็นชนะนะเพราะฉะนั้นทางแฟนๆเวียดนามจึงบอกว่าแพ้ก็คือแพ้ ถึงได้มาแต้มหนึ่งจากการแพ้ก็ไม่เรียกว่าการเรียกได้คะแนนนะครับ แฟนๆเวียดนามยังมีการพูดถึงแบบดุเดือดเหมือนกับทางสื่อของเวียดนาม ในประเด็นนี้เองเนี่ยมากินประเด็นดราม่าที่ถูกทางสื่อของเวียดนามมีการเขียนข่าวไว้ชัดเจนในประเด็นนี้จากทางนักกีฬาอย่างทางฟาฮานฮาริมสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นของอินโดนีเซีย เวียดนามพยายามจะสกัดกั้นบล็อกบอลจากเกมของทางฟาฮานแล้ว แต่วิทยุวิธีนะครับกับการในฝั่งของนักกีฬาอินโดนีเซียเนี่ยทำผลงานและพิสูจน์ให้ทางเวียดนามได้เห็น และมีการโจมตีที่ไร้เทียมทานมากกว่าทำให้ทางอินโดนีเซียปิดเซตไปได้อย่างโดยง่าย สามต่อสอง เซตทั้งที่เวียดนามมีโอกาสแล้วแต่ทำไม่ได้ ตอนนั้นเนี่ยวอลเลย์บอลชายของเวียดนามเป็นทีมเดียวที่ไม่ชนะในการแข่งขัน ซี วี League โดยเขามองว่าถ้าผลเกมในการแข่งขันในนัดหน้าแพ้อีกส่งผลโดยตรงก็คือตกชั้น และ ซี วี League Challenge Cup จะทำให้ทีมที่เป็นแชมป์ไม่ว่าจะเป็นเขมร ลาว มาเลเซียและสิงคโปร์ใครเป็นแชมป์ในรายการนี้จะถูกแทนที่ทีมอันดับที่สี่ใน ซี วี League ส่งผลโดยตรงต่อเกมในการแข่งขันทันทีว่าถ้าเวียดนามไม่ชนะฟิลิปปินส์ในนัดหน้าคือตกชั้นเขมรมาแทนที่นั่นเอง ส่วนเกมในการแข่งขันผ่านภายใต้โค้ชทานจีนเตียเนี่ยมีการเปิดเผยว่าถ้ายังคงพ่ายแพ้ทั้งเกมในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นทางอินโดหรือว่าไทย แล้วก็แพ้ไทยถึงสองรอบติดต่อกันแล้วด้วย นั่นหมายถึงว่าโค้ชเองอาจจะถูกไล่ออกหรือไม่ถูกพูดถึงจากแฟนๆเวียดนามเยอะมากๆเมื่อเปรียบเทียบในคู่ต่อสู้ระหว่างไทยกับเวียดนาม เวียดนามถือได้ว่าไล่ตามไทยไปแบบว่าตอนนี้ไทยนำไกลไปมากแล้ว อินโดนีเซียเช่นเดียวกันก็มีผลงานที่สูสีกับเวียดนาม แต่อินโดนีเซียก็ยังใช้ประโยชน์จากการใช้ผู้เล่นหลากหลายคนซึ่งมีประสบการณ์ที่ดีมากกว่าเวียดนาม ในมุมกลับกันนั้นเวียดนามนักกีฬาขาดหายไปคนหนึ่งจากทางงอกทวน เพื่อ สู่เกมในการแข่งขันเองทำให้เวียดนามมีประสิทธิภาพในเกมค่อนข้างแย่เมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆทำให้ทางสื่อของเวียดนามมองว่าปัญหาเดิมๆที่เวียดนามยังคงมีอยู่คือในเรื่องของสภาพจิตใจ อย่างไรก็ตามกับการคว้าชนะในนัดแรกมาได้กลับมาสู่บ้านของเวียดนามนั้นคือการต้องชนะฟิลิปปินส์สถานเดียวเท่านั้นอุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่ที่เวียดนามไปเจอกับทีมชั้นนำไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าอินโดยังคงมีปัญหาในเรื่องของจิตใจ จิตใจยังคงเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของทีมของเวียดนาม ดังนั้นภารกิจของทางทีมเวียดนามต้องใช้ทุกโอกาสในเกมในการแข่งขันและต้องชนะฟิลิปปินส์ให้ได้มากที่สุดด้วย ซึ่งจะสร้างประโยชน์สูงสุดกับพกพาความมั่นใจกลับบ้าน แต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอย และเป็นการซ้ำอย่างหนัก ถ้าเวียดนามแพ้รวดทั้งสนามหนึ่งสนามสองเนี่ยเวียดนามกลับบ้านโดยไม่มีเหรียญรางวัลเนี่ยจะส่งผลโดยตรงต่อผลประโยชน์ในอนาคตของนักกีฬาเวียดนาม และโค้ชเองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้ เพราะว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามตอนนี้พยายามจะไล่โค้ชออกไปแล้วนะครับ จากเกมที่มีดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยทางผู้บรรยายได้มีการกล่าวไว้เยอะมาก ทีนี้ลองมาดูจากแฟนๆเวียดนามจำนวนมากเช่นเดียวกัน มีการถกเถียงในเรื่องนี้ และมีการรู้สึกผิดไปอย่างมากที่นักกีฬาเวียดนามยังคงใช้ชุดเดิม ทั้งๆที่ในสนามแรกเองเนี่ยก็ยังคงใช้ชุดเดิม มันพ่ายแพ้มาสนามที่สองก็ยังคงใช้ชุดเดิม แบบนี้คงจะไล่เฮชโค้ชออกคือชาวเวียดนามน่าจะดีมากกว่า อีกหนึ่งประเด็นก็มีการพูดถึงว่าโชคชะตาไม่เข้าทางทีมเวียดนามไม่ใช่เพียงแค่สภาพจิตใจเท่านั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าความผิดพลาดที่หลากหลายอย่างเกิดขึ้นในสองแต้มสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจากทางทีมเวียดนาม เกมของวอลเลย์บอลเองมีทั้งแพ้และชนะเป็นเรื่องปกติเรารับได้ แต่เกมในการแข่งขันที่แพ้รวดถึงห้านัดในฝั่งของทีมชายของเวียดนาม ไม่ค่อยประสบพบเจอมากนัก นั่นหมายถึงว่าเวียดนามถ้าพ่ายแพ้ในสนามของฟิลิปปินส์แล้วก็แพ้ในสนามของอินโดในทุกๆนัดก็คือหกนัดซ้อน จะเป็นประวัติศาสตร์ที่แพ้รวดโดยไม่มีอะไรกลับบ้านมาทำให้ทางนักกีฬาหลากหลายคนเองของเวียดนามจะถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องแฟนๆเวียดนามมองว่านักกีฬา list เป็นรายชื่อนะมีใครฟอร์มที่ไม่ดีบ้าง ฟอร์มเล่นได้ไม่ดีลงสนามไปก็ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้ ต้องมาดูวิธีการแก้เกมในฝั่งของโค้ชก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีก นั่นหมายถึงว่าหลับตายังรู้เลยว่านักกีฬาคนใดเล่นดีมากกว่า หรือคนใดเล่นแย่มากกว่า ถ้าผลงานยังพังมากขนาดนี้ รับรองได้เลยว่าการเล่นกับฟิลิปปินส์ไม่ใช่งานง่ายสำหรับเวียดนามแน่ๆคอมเมนต์ชาวเวียดนามมีการดุเดือดแล้วก็เปรียบเทียบในฝั่งของนักกีฬาไทยที่โดดเด่นไปกว่าเวียดนามแบบเวียดนามตามไม่ทันแล้ว และประเด็นเดิมๆที่มีการพูดถึงกันก็คือวอลเลย์บอลของเวียดนามไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ยังคงพัฒนาได้ช้าเมื่อเทียบเท่ากับไทย ดังนั้นถ้ายังมีการฝึกฝนควรจะฝึกฝนอย่างจริงจัง โดยเฉพาะการใช้เล่นในแบบบอลคมๆให้ได้มากยิ่งขึ้น ความเสียดายไปอย่างมากเลยคือเกมรับของเวียดนามค่อนข้างเล่นได้ไม่ดี และเกมหลากหลายครั้งที่มีจุดอ่อนเยอะมากๆ จนทีมคู่ต่อสู้สามารถขึ้นมาปาชนะได้ นั่นในเรื่องของสภาพจิตใจ การกระจายบอลยังคงไม่ดี เมื่อถูกฝั่งคู่ต่อสู้บี้และพยายามขึ้นนำแล้วก็พยายามนำไปห่างมากแล้ว เวียดนามไม่มีวิธีไล่แต้มเกมแบบนี้ เป็นความกังวลไปอย่างมากเลยว่าอนาคตของการแข่งขันของวอลเลย์บอลทั้งชายและหญิงของเวียดนาม จุดจบจะเป็นอย่างไร ร่างกายยังพอไหวแต่จิตใจของนักกีฬาจะสามารถก้าวผ่านจากทีมภูมิภาคอาเซียนไปต่อได้หรือไม่ นั่นเป็นเรื่องที่ทางคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ยังคงพูดถึงในเรื่องของจิตวิทยา ว่านักกีฬาเวียดนามหลากหลายคนเอง ยังคงแพ้ทางในฝั่งของจิตวิญญาณในฝั่งของนักกีฬาคู่ต่อสู้ที่อยู่เหนือมากกว่า ถ้าเวียดนามยังคงเล่นกันแบบนี้ และมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ขนาดนี้แบบเดิมๆส่งผลโดยตรงในเกมในการแข่งขันในปีหน้าก็คือซีเกมสองพันยี่สิบห้า ในช่วงปลายปี เวียดนามจะกลับมายิ่งใหญ่ทั้งทีมชายและทีมหญิงอีกต่อไปหรือไม่ หรือว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลของเวียดนามจะต้องรีบปรับปรุงทั้งฝั่งของทีมโค้ชแล้วก็เงินลงทุนนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และก็กดติดตามนะครับ และขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบถึงตรงนี้ครับ